วันนี้เป็นวัน ธรรมสวนะ วันพระ ขึ้น8ค่ำ เข้าเดือน11ใกล้จะออกพรรษาแล้ว การฟังธรรม เราได้ดำเนินมา นานพอสมควร ไม่เฉพาะแต่ในพรรษานี้เท่านั้น ตั้งแต่เราเริ่มเข้ามา สู่วัดป่าอัมพวันอย่างญาติโยม เราก็ดำเนินการมาโดยตลอดนะ แม้อาตมาเองมาอยู่ ซึ่งเข้าปี 24 จะ 25 แล้ว ก็ได้ดำเนินการมาตามโอกาสตามเวลา ในช่วงแรกๆนั้น ญาติโยมก็ไม่มีมาก ก็ได้พูดคุยกับพระเณรเสียส่วนมากนะ ก็จะใช้เวลาหลังฉันอาหาร ก็จะพูดธรรมะให้ฟังหรือประสบการณ์ให้ฟังกับพระเณร ซึ่งไม่มีโยมนะ ตอนแรกๆก็ยังไม่มีธรรมเนียมที่จะให้ธรรมะ ในช่วงก่อนรับพร เพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับโยมมากนะ ตอนหลังมาญาติโยมมากขึ้นก็เลย ใช้โอกาสเวลาที่เราพอมีเนี่ย ซึ่งเป็น เวลาที่มีความพร้อมมีความสามัคคีกันนะ ถ้าจะเอาเวลาที่ จะฟังธรรมเหมือนธรรมเนียมที่หลวงปู่ชาท่านพาทำจริงๆก็คงจะไม่เหมาะ กับ ที่ตรงนี้หรือในภูมิภาคนี้ เพราะอะไรเพราะว่าการเป็นอยู่ก็มีความแตกต่างกันการดำเนินชีวิตมีความแตกต่างกันนะ ถ้าอยู่ชาวบ้านชนบทธรรมดาภารกิจ ก็เป็นเรื่องส่วนตัว เขาเป็นเจ้านายตัวเองเป็นลูกน้องตนเองนะ ซึ่งสามารถที่จะจัดการกับตนเองได้นะ ถึงเวลาจะหยุดก็หยุดได้นะ แต่ถ้ามาทางนี้ส่วนมากเราก็ ทำงานราชการบ้างโรงงานบ้างเวลาไม่เอื้ออำนวยเท่าที่ควรนะ ก็เลยใช้เวลาที่พอมี ไม่มากไม่น้อยพอจะมีโอกาสได้ ศึกษาธรรม หรือปฏิบัติธรรมไปด้วย ในช่วงระยะสั้นๆนะ แต่ก่อนก็พูดไม่เกิน10นาทีหรอกอย่างมากที่สุดก็15นาทีนะ แต่บางที ธรรมะพาไปก็อาจจะยาวนิดหน่อยโยมก็ต้องอดอาหาร หน่อยหนึ่งสายๆหน่อยก็คงไม่เป็นไรนะ ก็ดำเนินการมาอย่างนี้ตอนแรกๆก็รู้สึก มีความท้อใจอยู่นิดนิดนิดเหมือนกันนะ เพราะเราไม่ได้ประเมินผลตามที่เขาทำกัน ว่าได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนก็เลยคิดเอาเอง คิดว่าเราพูด บ่อยๆนี่โยมจะเบื่อหรือเปล่าเนาะนะ ก็เลยหยุดไปพักหนึ่ง ก็เลยไม่ได้พูดพักหนึ่งนะ แต่ปรากฏว่าความเรียกร้องนั้นก็มีมากนะ บอกว่ามาแล้วก็เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะ มาทำบุญแล้วก็ มาทำบุญเฉยๆนะ แล้วไม่ได้อะไรติดใจไปนะ ก็มีการเรียกร้อง ไม่เรียกร้องโดยตรง แต่ไปบ่นลับหลัง บอกว่าไม่อยากมาเท่าไหร่แล้วไม่ได้ฟังธรรมในช่วงนี้ว่าอย่างนั้น ก็แสดงว่ายังมีความกระหายกันในด้านธรรมะอยู่นะ ก็เลยทำให้มีกำลังใจที่จะพูด ต่อไปอีกเนี่ย ก็เลยถือเอาเหตุนั้น กลับมาพูดอีก เป็นก็ร่วม20ปีแล้วร่วม20ปีก็ใช้วิธีนี้เนี่ย ก็คิดว่าคงมีประโยชน์ละเพราะว่าวันพระนั้นก็เราถือว่าเป็นวันธรรมสวนะเนี่ย หลักสำคัญในการฟังที่หลวงปู่ชาท่านแนะนำเนี่ย เรามีหน้าที่ที่จะศึกษาที่จะฟังเนี่ย ฟังให้ได้บุญก็ได้ทำให้ได้ปัญญาฟังให้ได้ปัญญาก็ได้เนี่ย ทำให้ได้บุญคือนั่งส่งใจไปอื่น <laughs> เอาบุญอย่างเดียว เอาบุญนั่งคิดไปไหนก็คิดไปสารพัดเรื่องแต่ก็นั่งอยู่ได้ฟังเพลินบางทีก็หลับไปก็ได้บุญเหมือนกัน <laughs> ได้บุญมากจนหลับเหมือนกัน นั่นคือฟังธรรมเอาบุญนะ ถ้าฟังธรรมเอาปัญญานี่ จิตต้องตื่น ตื่นแล้วก็ ใคร่ครวญไตร่ตรองไปตามธรรมนะ เพราะว่าการใคร่ครวญไตร่ตรองไปตามธรรมมันเป็นการเจริญศีลเจริญสมาธิเจริญปัญญาเนี่ย ในขณะที่เราฟังนะ เราจึงไม่แปลกนะว่าแต่ก่อนทำไมบรรลุธรรมได้ในขณะนั่งฟังธรรมนะเพราะความพร้อมแห่งมรรค ความพร้อมแห่งมรรคเกิดขึ้นคือในขณะนั้นมันพร้อมด้วยศีลพร้อมด้วยสมาธิพร้อมด้วยปัญญาพิจารณา เนี่ยเมื่อมีความพร้อมนี่มันก็เป็นองค์มรรคนะ พร้อมด้วยศีลพร้อมด้วยสมาธิปัญญามันเป็นมรรคมรรคเป็นทาง ไปสู่การบรรลุธรรมเนี่ย เมื่อพร้อมด้วยองค์ลักษณะนี้นะการบรรลุธรรมก็เกิดขึ้นได้ แม้ในขณะที่นั่งฟังธรรมอยู่นะ ถึงไม่บรรลุธรรมขั้นสูงนะ ความมั่นคงต่อพระไตรรัตน์คือพระรัตนตรัยนั้น ก็ย่อมแน่นแฟ้นมากขึ้น ฟังธรรมได้ปีติเพราะจิตใจน้อมไปตามกระแสธรรมนะ ท่านถึงบอกว่าเมื่อจิตใจ น้อมไปสู่กระแสธรรมนะเป็นการอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นนะ ท่านจึงเรียกว่าย่อมได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังนะ แม้สิ่งได้ยินได้ฟังมาแล้วเนี่ย บางทีครั้งหนึ่งมันก็ ยังไม่ เข้าถึงจิตถึงใจเท่าไหร่นะครั้งที่สองครั้งที่สามย้ำอยู่บ่อยๆเนี่ย ความแม่นยำย่อมเกิดขึ้น ในหัวข้อธรรมนั้นๆนะ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอย่างว่าเอ๊ะทำไมหลวงพ่อชาเนี่ย ท่านพาลูกศิษย์ลูกหาดำเนินมาทุกปีก็ทำอย่างนั้นเหมือนกับทำอย่างเก่านั่นแหละ แต่มันก็ใหม่ก็แปลกเหมือนกันย้ำอยู่อย่างเก่าแต่มันก็ใหม่ คือมันเป็นการทบทวนตอกย้ำ ยิ่งพิจารณาไปเนี่ย วันนี้เรารู้ได้ระดับหนึ่งวันที่สองเห็นอรรถรสมากขึ้น หรือปีแรกเนี่ยรู้ได้ขนาดนี้เนี่ยปีที่สองมันก็ยังมีเกร็ดความรู้ที่จะต้องรู้เพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ย ท่านจึงเอามาย้ำแล้วย้ำอีกเนี่ย จนลูกศิษย์ลูกหาบางองค์นะก็คงจะด้วยอำนาจกิเลสเนาะ โอ้ยมีแต่อ่านซ้ำๆซักๆเบื่อเหมือนกัน คงจะเหมือนฟังเทศนะมั้ง เทศซ้ำๆซักๆเบื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มีหลวงพ่อองค์หนึ่งที่ว่า ท่านก็เล่าประสบการณ์หลวงพ่อชาเนี่ยท่านก็เทศน์บางทีท่านเทศ ตั้งแต่หัวค่ำวันพระจนเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ย ท่านก็ ยก หัวข้อธรรม ตอกย้ำย้ำไปย้ำมาเนี่ย เพราะมันไม่ได้หนีไปจากไหนเนาะกิเลสของคนมันก็คือความโลภโกรธหลงเนี่ย เพียงแต่ว่าจะใช้อุบายอย่างไรเนี่ยที่จะมาพูดเรื่องนี้เนี่ยให้มันถึงใจกินใจได้ท่านก็จะพูดวนไปวนมาอยู่นี่แหละ เมื่ออาตมาพูดก็พูดวนไปวนมานี่แหละ ก็ธรรมะมันไม่ได้ไปไหนเนี่ยถ้ามรรคแปดก็อยู่แค่มรรคแปดเนี่ยศีลก็คือศีลสมาธิก็คือสมาธิปัญญาก็คือปัญญา ทานก็คือทาน จะว่ามันน่าเบื่อมันก็ไม่น่าเบื่อนะ ถ้าเห็นคุณค่าของธรรมะเหมือนคุณค่าของอาหารของข้าวนี่มันก็ไม่น่าเบื่อเนาะ กินได้ทุกวันไง โยมนี่กินเยอะเลยวันหนึ่งหลายมื้อ ค่ำมาดึกดื่นแล้วจะนอนก็ยังกินอีก ถ้าเห็นคุณค่าธรรมะขนาดอาหารเลี้ยงร่างกายนะโหอาตมาว่าบรรลุธรรมได้เยอะแล้วนะ กินบ่อยๆกินธรรมะบ่อยๆมันไม่เสียไม่ท้องอืดไม่อ้วนนะ กินธรรมะบ่อยๆนี่ไม่อ้วนหรอกไม่มีไขมัน มีแต่ทำลายไขมันส่วนเกิน ส่วนเกินก็คือกิเลสตัณหาที่มันเป็นไขมันเกาะจิตเกาะใจนะ ถ้ามีธรรมะมากๆกินบ่อยๆมันก็เหมือนกับ ไปขจัดไขมันส่วนเกินพวกนี้ นี่ถ้าเรารู้จักพิจารณาเนี่ยมันก็ไม่เบื่อหรอกธรรมะไม่น่าเบื่อเนี่ย พอได้ฟังแล้วมันก็เป็นไปเพื่อละโลภโกรธหลงนะ ฟังธรรมะถ้าจิตใจมีศรัทธาเนี่ยมีฉันทะมีความพอใจเนี่ย เหมือนเราขัดสนิมใจนะ เอากระดาษทรายมาขัดขัดยากหน่อยแต่ก็ขัดขัดอยู่เรื่อยขัดบ่อยๆมันจะทนได้เลย ขัดไปขัดมาบ่อยๆมันก็เดี๋ยวมันก็เกลี้ยงเกลาเองแหละ สนิมมันก็ค่อยหมดไปหมดไปเนี่ยการขัดเกลาจิตใจก็เหมือนกันขัดเกลาไปเรื่อยมันต้องดีขึ้น อย่าคิดว่าปฏิบัติแล้วไม่ได้อะไรนะอาตมาว่าไม่จริงนะ แม่ใครว่าปฏิบัติมานานไม่ได้อะไรเนี่ย มันไม่จริง อาตมาว่าได้อยู่ จะได้อะไรมากเท่านั้นแหละ มันต้องได้ ได้กุศลหรืออกุศล ได้ทั้งสองอย่างนะ ถ้าปฏิบัตินะ นี่มันทำให้เราได้สติได้ปัญญาได้ข้อคิดเนี่ย ถ้าหนักในอกุศลก็ได้อกุศลเยอะปฏิบัติได้เยอะเหมือนกันนะไม่มีที่ใส่เหมือนกันนะ โลภโกรธหลงเนี่ยถ้าไม่ละมันก็ได้มากขึ้นนะเนาะมีแต่เอาเนี่ยปฏิบัติเหมือนกันแต่มีแต่เอาเนี่ยไม่รู้จักละนะ อันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้เอามันหมดทุกอย่างเลยนะนั่นก็เรียกว่าปฏิบัติเพื่อเอา เอาโลภเอาโกรธเอาหลงเนี่ยมันไม่เป็นไปเพื่อละมันก็ได้นะจะว่าไม่ได้ยังไงก็ได้เหมือนกัน แต่ได้อย่างนั้นเราไม่ต้องการนะ แต่การปฏิบัติจริงๆเราต้องการละมากกว่า ละโลภโกรธหลงเนี่ย นี่ถ้าเราปฏิบัติมันก็ต้องได้เนี่ย ปรารภบ่อยๆอบรมจิตใจบ่อยๆมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงคนเรามันต้องเปลี่ยนแปลงเนี่ย นี่มันดีขึ้นแต่มันยังไม่มากเท่านั้นเองยังไม่หมดเท่านั้นเองเนี่ย มันอยู่ที่ความใส่ใจ ต่อตนเองมากน้อยแค่ไหนถ้าใส่ใจต่อตนเองมากขัดเกลาอยู่บ่อยๆอยู่เรื่อยๆหัดคิดพิจารณาอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันก็ได้ผลนะทำไมมันจะไม่ลดไม่ละนะ แม้แต่เรื่องการปล่อยการวางเหมือนกันเนี่ย ถ้าเราคิดอยู่เสมอว่าการยึดการหมายมั่นอะไรมันหนักนะเตือนตนเองอยู่เรื่อยๆเนี่ย มันก็จะรู้จักเนี่ยแม้มันอยากจะเอาอยู่แต่มันกำลังไม่ไหวแล้ว เนี่ยเมื่ออาตมาเดินเดี๋ยวนี้อยากจะยกของมัน คิดได้เหมือนแต่เก่ามันคิดได้อยู่แต่ทำมันไม่ได้เนี่ย ก็เลยวนไปวนมามองแล้วมองอีก วันแล้ววันเล่าทำไม่ได้ก็ถอย <laughs> ถอยแล้วถอยอีกรอจังหวะก่อน ต้องหาคนเขามีกำลังพอนะใช้พลังหน่อยหนึ่ง นั่นก็เรียกว่าการพิจารณานะ มันเกินกำลังเราก็อย่าไปแตะมันเลยอย่าไปต้องมันเลยนะ มันไม่ได้ดังใจช่างมันเถอะ มันเดี๋ยวมันถ้าเราไปทำแล้วมันจะแย่มากกว่าเก่านะ นั่นโทษของมันมีนะคุณของมันมีเนี่ยนี่ก็เกิดขึ้นจากการที่เรารู้จักพิจารณานะ เมื่อเห็นทุกข์เห็นโทษจริงๆมันค่อยละค่อยวางของมันวางไปทีละน้อยมันไม่วางมากหรอกนะ ที่มันวางได้เพราะอาศัยธรรม ละได้เพราะอาศัยธรรมพิจารณาบ่อยๆเนี่ย ถึงบอกว่าให้เราบริโภคบ่อยๆบริโภคธรรมะเนี่ย เอาอยู่เรื่อยๆเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกให้ กินทุกลมหายใจเข้าออกไม่ใช่เลย <laughs> ทุกลมหายใจเข้าออกต้องเป็นธรรมเป็นธรรมะ นั่นคือเป็นผู้ที่ประเสริฐเนี่ย เรามันไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย ให้มันได้เยอะๆหน่อยเนี่ยให้มันเกิน3มื้อก็ดีหรือได้ทุกมื้อเหมือนเรากินก็ได้ <laughs> ก็ยังดีนะ จะกินครั้งหนึ่งก็มีธรรมะครั้งหนึ่งก็ยังดี ดีกว่าไม่กินธรรมด้วยกินข้าวก็กินธรรมะไปด้วยเนี่ย กินโดยวิธีไหนรู้จักพิจารณาที่ปฏิสังขายโยเรื่อยๆเนี่ย มันจะได้ละโลภละโกรธละหลงอยู่ในนั้นแหละเนี่ย อาหารเนี่ย ก็เป็นปัจจัยไปสู่ความโลภ เป็นปัจจัยไปสู่ความโกรธเป็นปัจจัยไปสู่ความหลงเนี่ย ถ้าเราไม่พิจารณามันมองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นไม่เห็นโลภโกรธหลงอยู่ตรงนั้น ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยว่ามัน ทุกอาการที่เราได้สัมผัสกับอะไรก็ตามนะมันจะเตือนให้เรานะ ได้เห็นธรรมในตรงนั้นนะ แค่เครื่องบริโภคปัจจัยสี่เนี่ยลองดูสิ ถ้าเราใช้ธรรมะรู้จักพิจารณาเนี่ย ให้ธรรมะแก่เราเลย ว่าได้ทั้งนั้น แม้แต่เราบริโภคเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ท่านพระท่านสวดว่าปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิเนี่ย เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วนุ่งห่ม เนี่ยนุ่งห่มจีวรใช่ไหม แต่พอจีวรปุ๊บก็นึกถึงพระนนเราไม่นึกถึงตัวเองเนี่ย จีวรเสื้อผ้าอาภรณ์ ก็เรียกว่าจีวรเหมือนกันเนี่ยเราก็บริโภคเราก็ต้องใช้สอยเนี่ย ถ้าความโลภมันจะเกิดก็เกิดตรงนี้แหละเหมือนกันเนี่ย ตรงที่การบริโภคเครื่องนุ่งห่มนี่ความโลภก็เกิดขึ้นได้ ความโกรธก็เกิดขึ้นได้ความหลงก็เกิดขึ้นได้ตรงนี้เนี่ย เราไม่ค่อยได้พิจารณามันก็เลยมองไม่เห็นว่ามันเกิดได้อย่างไรเนี่ย แต่มาไม่ขยายความนะเอาไปขยายความเอาเอง <laughs> ไปพิจารณาเอาเองเนี่ย นี่ บริโภคจีวร บริโภคอาหารเนี่ย เรียกว่า ความโลภจะเกิดขึ้นก็เกิดตรงนี้เนี่ย แล้วมันจะดับก็ดับตรงนี้ด้วยนะ ดับตรงนี้ด้วยลองพิจารณาดูก็ได้นะ ถ้าเราส่งเสริมไปตามความอยากนะ มันก็เพิ่มอกุศลเพิ่มโลภโกรธหลงขึ้นมานะ ถ้าเราปฏิบัติไปด้วยความรู้เท่าทันมันก็จะเป็นไปเพื่อละนะเนี่ยท่านว่าถ้าจะละได้ก็ละได้ในขณะนั้นแหละขณะที่เราบริโภคเนี่ย แม้ที่อยู่อาศัยเสนาสนะก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่ลืมธรรมะเนี่ย การอยู่ทุกครั้งของเราเนี่ยเหยียบย่างขึ้นไปเนี่ย เสนาสนะนี่มันเป็นทางให้เกิดความโลภก็ได้ความโกรธก็ได้ความหลงก็ได้เนี่ย แย้มให้สักหน่อยก็ได้เกิดความโลภอย่างไรโอ้ยบ้านเรานี่หลังเล็กหรืออยากได้บ้านหลังนี้บ้านหลังนั้นก็สวยเนาะ ไปกู้หนี้ยืมสินมาดีกว่ามั้งดอกเบี้ยไม่แพงมากนักเนี่ยมาสร้างบ้านจะได้สวยๆงามๆกว่าเขาบ้างเนี่ย นี่ความโลภมันเกิดขึ้นใช่ไหม นี่ความโลภเกิดขึ้นทำให้เกิดความประมาทเนี่ย ลืมนึกไปว่า ไปกู้เงินเขามันต้องส่งดอกเบี้ยด้วย <laughs> มันหนักตรงนี้เนี่ย นั่นคือเกิดขึ้นจากความโลภนะ ถ้าเราพิจารณาปุ๊บเนี่ยธรรมะเกิดขึ้นความสันโดษมักน้อย ก็ย่อมมานะ พอมีความสันโดษว่าโอ้ช่างเถอะเรามัน มีกำลังแค่นี้ เราอยู่ก็สบายอยู่ไม่เดือดร้อนอะไรเนี่ยอยู่กับต๊อบเล็กๆกับต๊อบไม้ไผ่ก็นอนหลับอยู่สบายดีอยู่ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ขอให้มีข้าวกินมีอะไรใช้เนี่ย ก็น่าจะพอแล้ว เนี่ยถ้าเอาธรรมะไปใช้ปุ๊บมันก็จะเตือนทันทีเนี่ย ไม่ทะเยอทะยานเห็นไหมความโลภมันเกิดขึ้นตรงนี้ความไม่โลภมันก็เกิดขึ้นตรงนี้เหมือนกันเนี่ย อยู่ที่ว่าเราจะ ใช้แบบไหนถ้าไม่มีธรรมะความโลภก็เกิดขึ้นถ้ามีธรรมะไปพิจารณาความโลภก็จะลดลงเนี่ย แล้วก็ดีใจภูมิใจนะ แต่ว่าสุขข้อหนึ่งนะ สุขเพราะความไม่เป็นหนี้ใช่ไหมเนี่ย สุขเกิดจากการมีทรัพย์ สุขเกิดจากการจ่ายทรัพย์บริโภค สุขเกิดจากความไม่มีหนี้ไม่เป็นหนี้เนี่ย สุขเกิดจากการงานที่ปราศจากโทษ ข้อสุดท้ายย้ำๆหน่อยนะ <laughs> ข้อสุดท้าย การงานที่ปราศจากโทษนี่มันเป็นข้อสำคัญเหมือนกันเนี่ย นี่ถ้ารู้จักพิจารณานี่เห็นไหมเราจะเห็นว่าธรรมะนี่ มันจะไหลมาเชื่อมโยงมาถ้าเรามีสติถ้าเราปฏิบัติธรรมนะ ทำให้เราเห็นข้ออรรถข้อธรรมความทะเยอทะยานอยากมันก็ลดลงแน่นอนเนี่ย นี่มันปฏิบัติไปเพื่อไม่ให้เกิดความโลภเพื่อละความโลภแม้แต่การบริโภคเนี่ย นี่เราลืมไปเราไม่ได้คิด คิดว่าความโลภจะเป็นไปคนละเรื่องคนละอย่างกัน จริงๆมันเกิดขึ้นในขณะที่เราสัมผัสเรากระทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย แม้ในเรื่องปัจจัยสี่เนี่ย หยุกยารักษาโรคก็เหมือนกันเนี่ยถ้าเรายินดีพอใจในสิ่งที่เรามีเราได้รักษาไปรักษาใจให้มาก กินยาธรรมะให้มากๆเนี่ย บางทีหายนะ หาย ไม่ต้องใช้ยาอะไรมากมายเลยใจดีเท่านั้นแหละใจดีใจสบายเนี่ย หลักความจริงก็มีใช่ไหมคนใจดีภูมิต้านทานก็ย่อมดีเนี่ย ไม่คิดวิตกกังวลไม่บั่นทอนสุขภาพตนเองด้วยความคิดเนี่ย คิดในทางที่ดีมองในแง่ดี เอา มันไม่หายตายก็ไม่เป็นไรหรอกคนเราก็เกิดมาตายใจก็ดีหรอก ถ้าคิดว่าโอ้ยไม่ตายไม่ได้ต้องไม่ตายอย่างนี้ไม่ได้นะ นั่นก็คือเป็นการคิดบั่นทอนสุขภาพร่างกายของตนเองเนี่ยเกิดจากความคิดเนี่ย ถ้าคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหรอกนะ ทำใจไปเถอะไม่ มันไม่ตายวันนี้พรุ่งนี้มันจะตายพรุ่งนี้ไม่ตายมะรืนนี้จะตายปีนี้ไม่ตายปีหน้าจะตายบอกไว้อยู่เรื่อยๆเนี่ย การบอกไว้นี้มันไม่ใช่ทำให้จิตใจเราหดหู่นะ มันทำให้ เรานั้นเป็นผู้รู้ผู้ตื่น เป็นผู้ไม่ประมาทนะ มันจะได้รีบทำสิ่งที่เป็นกุศล อกุศลมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันจะได้เพียรละเพราะอะไรชีวิตมันน้อยนะ ชีวิตมันน้อยมันเรารับประกันตัวเองไม่ได้นะ เมื่อรู้อย่างนี้รีบทำแต่รีบทำคุณงามความดีแต่ จิตใจมันก็จะหันมาสู่ธรรมะเนี่ย ถ้าพิจารณาโดยแยบคายถูกต้องก็จะอาศัยธรรมะเป็นอาหารหล่อเลี้ยงจิตใจเนี่ย ฉะนั้นทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะอาศัยธรรมะมาคอยเตือนใจเนี่ย นั่นคือการปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าเราเข้าใจอย่างนี้การปฏิบัติธรรมก็เลยเห็นไหมมันก็ไม่ได้ยากเนาะ มันมีอยู่ทุกขณะที่เราทำเราพูดเราคิดเนี่ย ในขณะที่เราบริโภคทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นธรรมเนี่ยอย่างน้อยๆเอาคำหลวงพ่อชามาเห็นอนิจจัง ในทุกสิ่งที่เราหยิบยื่นขึ้นมาแม้สิ่งที่เรา บริโภคใช้สอยอันนี้มันเป็นอนิจจังนะสิ่งนี้เป็นเครื่อง อาศัยชั่วครั้งชั่วคราวเพื่อให้การดำเนินชีวิตไปไม่ติดขัดไม่ลำบากนะ ให้การดำเนินชีวิตไปด้วยความสะดวกสบายนะ โดยเฉพาะ เป็นกำลังสนับสนุนในการประพฤติคุณงามความดีนะ นี่เราก็เห็นคุณค่าของมันแล้ว เห็นคุณค่าก็ทำหน้าที่กับมันโดยถูกต้องไม่บริโภคด้วยตัณหาแต่บริโภคด้วยปัญญานะ เนี่ยข้อนี้มันก็จะเกิดขึ้นถ้าเรารู้จักพิจารณา เนี่ยการปฏิบัติมันก็เลยอยู่กับเราในทุกอิริยาบถเนี่ย ถ้าเรามีธรรมะนะถึงบอกว่าการบริโภคธรรมเนี่ย บริโภคบ่อยๆนี่มันจะเป็นการเตือนเราอยู่ตลอดเวลานะ แม้เราอยู่เรากินเราใช้ ทำอะไรอยู่มันก็มีธรรมะคอยเตือนใจอยู่นะ แล้วความโลภมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะ ถ้าขาดธรรมเนี่ยอธรรมมันเกิดขึ้นมันก็เลยโลภ โลภในทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เล็กๆน้อยๆมันก็โลภเนี่ย ก็ดังที่เล่าให้ฟังใน เดี๋ยวนี้ยุคนี้เห็นไหมคนเดือดร้อนก็มีเนี่ย คนฉวยโอกาสก็มีเห็นไหมเนี่ย ฉวยโอกาสเนี่ย มันก็น่าแปลกคนหนึ่งเขาให้เขาเสียสละไอ้คนหนึ่งคอยจะเอาเนี่ย คนที่ลำบากจริงๆกลับไม่ได้อยากคุยกับโยมมาเมื่อคืนนี้คนได้จริงๆแค่ 2-3 คนของไปแจกตั้งไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย แล้วก็มันเป็นพรรคเป็นพวกเนี่ย ขออภัยแต่ผู้นำก็เอาพรรคเอาพวกตนเองมาทั้งที่ไม่เดือดร้อนเนี่ย ก็มารับเนี่ยคนที่เดือดร้อนจริงๆก็ไม่ถึง นี่ คนโลภมันก็เป็นลักษณะนี้นี่ คอยหาช่องหาทางหาโอกาสที่จะเอาให้ได้เนี่ย เห็นเขาแจกมากๆก็อบรมลูกน้องอบรมลูกบ้าน ไปในทางอกุศลอีกต่างหากเนี่ย บอกว่าแจ้งไปเยอะๆเถอะเดี๋ยวมันได้เอง นี่เห็นไหม ถ้าโยมน่าจะรู้ดีนี่เขามาเล่าให้ฟังหรอก นี่บอกว่าบอกลูกบ้านเนี่ยแจ้งไปเถอะ บอกว่ามันเสียเท่านี้ถ้าเป็นนาเสีย10 ไร่แจ้งไปเลย20 ไร่ ไร่หนึ่งมันได้เท่าไหร่ 5,000 มันได้เท่าไหร่นะแล้วชาวบ้านก็ได้แค่ที่เขามีนะเหลือนั้นใครเอาไปล่ะ เห็นไหมเนี่ยมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาเพราะความโลภนี่แหละเนี่ยเพราะไม่มีธรรมนะ มันจึงลำบากเหมือนกันนะ แต่ถ้าธรรมไม่มีแล้วโอ้ยมันไว้ใจยากจริงๆคนเราเนี่ย ถ้ามีการเสียสละมีธรรมะโอ้ยมันสงสารจริงๆนะ ผู้นำนี่ถ้าขาดคุณธรรมมันก็เสียตรงนี้แหละเนี่ย ไว้ใจก็ยากนะ <laughs> อย่างโยมบอกว่าหลวงปู่แบนท่านไปแจกเงินท่านไปดูเห็น ผู้นำเห็นผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยท่านไม่เอาเลย ดูลักษณะแล้วไม่ไหวแล้วไปท่านไปทำของท่านเองต่างหาก แจกถึงมือเองดีกว่าเหมือนกันเห็นไหมเนี่ย นี่คนขาดคุณธรรมเนี่ย ตรงนั้นมันมีความโลภมันมีความโกรธอยู่ตรงนั้นมีความหลงนั้นเนี่ย เมื่อเขาทำไม่ถูกใจใช่ไหมหมู่บ้านหนึ่งเขาบอกไม่ออกชื่อหรอกนะ นี่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแนะนำลูกบ้านอย่างนั้นนะ แนะนำลูกบ้านเนี่ย มีคนหนึ่งเขาบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกเขาเลยไปแจ้งความนะ พอไปแจ้งความพอรู้เข้าแล้วก็ มีการข่มขู่เรียกประชุมนะ บอกว่าใครเป็นคนไปแจ้งความนี่ คนประเภทนี้ต้องคุยกับปากกระบอกปืนว่าผู้ใหญ่บ้านว่าอย่างนี้ เขาก็ตกใจ ตกใจเขาก็เลยไปขอ ความอารักขาอะไรเนี่ย ทางสื่อทางอะไรเนี่ย ก็เลยเป็นเรื่อง ปรากฏว่าคนหนึ่งเขา อัดคลิปอัดอะไรไว้ในเสียงไว้เนี่ยเขาก็ส่งไปสื่อไง ส่งไปสื่อก็เป็นเรื่องเดี๋ยวนี้กำลังสอบกันอยู่นะ สอบกันอยู่นี่มันเป็นอย่างนั้นนั่นคือคนฉวยโอกาส ก็เพราะอาศัยความโลภนี่แหละ ความโลภความอยากได้เนี่ยนี่ถ้าไม่มีธรรมมันฉวยโอกาสได้ทั้งนั้นเลยเนี่ย ถึงบอกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้องมาอยู่ที่วัดเนี่ยการสร้างสติ การที่เจริญเมตตาธรรมเมตตากรุณาในขณะที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ย การอยู่ร่วมกันเนี่ยถ้าขาดหลัก พรหมวิหารนะยากอยู่ที่จะราบรื่นนะ ถ้าอยู่ร่วมกันถ้ามีหลักพรหมวิหารนี่มันจะมีอยู่ในตัวธรรมะเนี่ย มีทั้งให้กำลังใจมีทั้งให้อภัยเนี่ย มันอยู่ในนั้นหมดเลยเนี่ย มีความสงเคราะห์เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเวลาตกทุกข์ได้ยากเป็นเพื่อน กันจริงๆเนี่ยเพื่อนแท้จริงๆเนี่ยเวลาทุกข์ยากลำบากก็ช่วยกันได้จริงๆเนี่ย นั่นคือคนมีธรรมเนี่ยเรียกว่ามีเมตตากรุณามุทิตาเนี่ย เกิดขึ้นจากการปฏิบัติเนี่ย การปฏิบัติก็ดังที่กล่าวเนี่ยเราทำอะไรเราพูดอะไรบริโภคอะไรเนี่ยใช้สอยต้องอย่าลืมธรรมะให้ได้บริโภคธรรมะอยู่เรื่อยๆเนี่ยนึกถึงธรรมเรื่อยๆเนี่ยธรรมก็จะคอยเตือนใจเนี่ย คอยขัดเกลา คอยเตือนสติเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนั่นคือการบริโภคธรรมนะดังนั้นการที่เรามาฟังธรรมเนี่ยเรียกว่าวันธรรมสวนะเนี่ยก็เพื่อให้รู้ให้เข้าใจข้อปฏิบัติอย่างนี้แหละเนี่ย เพื่อเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตเนี่ย แล้วก็ให้คิดอยู่เสมอว่าชีวิตนี้เราอยู่อาศัยอยู่ชั่วคราวมาอยู่ชั่วคราวเนี่ย ร่างกายนี่ก็เป็นเครื่องอาศัยชั่วคราวเนี่ย สิ่งที่เราบริโภคก็อาศัยเกื้อกูลกันชั่วครั้งชั่วคราวในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เท่านั้นเตือนใจเราอยู่เรื่อยๆเตือนใจเรื่อยๆมันจะได้ไม่โลภมากเกินไป แล้วความโกรธก็จะลดลงความหลงในสิ่งเหล่านั้นก็จะลดลงนะ นั่นคือธรรมะธรรมะที่เราจำเป็นที่สุดที่จะต้องเอาไปใช้เนี่ยโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ย จะว่าไปแล้วมันโชคดีซะอีกอาตมาว่าเนี่ย ในเมื่อโลกวุ่นวายขัดข้องน้อยแต่ธรรมะ ก็ยังมีคุณค่ามากขึ้นนะ สำหรับผู้ที่มีบุญมีบารมีมีปัจจัยเนี่ย ก็อาศัยธรรมะนี่แหละเนี่ย ถ้าไม่เช่นนั้นเราเป็นโรคประสาทไปกับเขาแล้วนะโลกมันวุ่นวายอย่างนี้มันไม่ไหวเนี่ยเพราะอาศัยธรรมะ รู้จักละรู้จักวางแม้อารมณ์เนี่ย เราไม่อยากได้ไม่ชอบใจละแต่เราต้องเกี่ยวข้องกับมันอยู่กับมันเราจะทำอย่างไรเนี่ย เมื่อมันแก้สิ่งนั้นให้ถูกใจเราไม่ได้เราก็ต้องมาแก้ใจเราเนี่ยอยู่กับเขามันจำเป็นต้องอยู่จะทำไงโลกใบนี้มันหนีไปไม่ได้เนี่ย ไปดวงจันทร์ดาวอังคารก็ไปไม่ได้มันก็ต้องอยู่กับโลกใบนี้ มันก็ต้องอยู่กับคนเมื่ออยู่กับคนจะทำอะไรคนมันก็ไม่เหมือนกันนะ สารพัดคนนะ เมื่ออยู่กับคนก็ต้องหาวิธีอยู่ให้มันได้ก็คือ อาศัยธรรมะให้รู้จักคนนะ รู้จักคนคนไหนควรละควรเว้นควรไหนควรคบหาสมาคมก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาเอาดิ เหมือนเรามาอย่างนี้เราก็ต้องรู้จักเลือกเนี่ย ถ้าไม่เลือกเราก็มาไม่ได้นะเลือกมานี่ดีนะได้สงบใจนะ แล้วก็คนก็มีศีลมีธรรมเนี่ย โลภมันก็น้อยโกรธมันก็น้อยเนี่ยเป็นสถานที่ที่น่าอยู่น่าอาศัยของสูญคอยหายก็ยังสบายใจหน่อย ก็ยังเก็บเรียกหาเจ้าของอีกต่างหากเนี่ยมันดีขนาดไหนถ้าไปหล่นอยู่ข้างนอกมันหาไม่เจอเลย <laughs> หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะหรือได้คืนมาก็ได้ไม่ครบนะ นั่นคือในกลุ่มสังคมที่ขาดศีลธรรมเป็นลักษณะนั้นนะ ดังนั้นวันธรรมสวนะที่เรามานี่ก็มาส่งเสริมสติปัญญาด้วยการฟังธรรมนะ สุดสูสังและปเตปัญญังนะ การฟังด้วยดีย่อมทำให้เกิดปัญญาเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างนั้นนะถ้าฟังด้วยศรัทธาด้วย ความตั้งใจแล้วก็ย่อมได้ประโยชน์จากการฟังเกิดสติเกิดปัญญานำไปพัฒนาจิตใจของตนเองนะเพื่อละโลภโกรธหลงนำไปสู่ความสงบ ตามที่เราต้องการตามที่เราปรารถนา ที่กล่าวมาก็คิดว่าคงสมควรแก่เวลานะ ขอคุณธรรมหรือคุณงามความดีนี่ จงมีในจิตใจของญาติโยมให้พบแต่ความสุขความเจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ